สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ประกันสังคมครับมาตรา สี่สิบ ล่าสุดเนี่ยเปิดรับสมัคร สาม ทางเลือกเทศกาลวาเลนไทน์นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงฮะก็อินเทรนกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับประกันสังคม ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ล่าสุดครับเปิดรับสมัคร สาม ทางเลือกในเทศกาลวันวาเลนไทน์ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลือกจ่ายได้สิทธิประโยชน์ ตรวจสอบคุณสมบัติ และก็เงื่อนไขรายละเอียดนะะมาดูกันครับ ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ล่าสุดในเดือนแห่งความรัก สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้สมัครใจ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ โดยสำนักงานประกันสังคมเปิดให้สมัครเป็นผู้ประกันตน สามารถเลือกสมัครได้ สาม ทางเลือกดังต่อไปนี้นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งครับจ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ท่านจะได้รับการคุ้มครอง สาม กรณี กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ แล้วก็เสียชีวิตครับ ทางเลือกที่สองนะครับก็จ่ายเงินสมทบนะครับหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน คุ้มครอง สี่ กรณีครับ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต แล้วก็ชราภาพนะครับทางเลือกที่สามครับจ่ายเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน อันนี้คุ้มครองถึง ห้า กรณีเลย มีกรณีประสบอันตรายและเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และก็สงเคราะห์บุตรนะครับ มาดูคุณสมบัตินะครับที่จะเป็นผู้กันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นผู้ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้าไม่เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ผู้ถือบัตรประจำตัวไม่มีสัญชาติไทยขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ หก เจ็ด วงเล็บครับยกเว้นขึ้นต้นนะครับ ศูนย์ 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 ผู้พิการก็สมัครได้นะครับ วงเล็บยกเว้นผู้พิการทางสติปัญญาครับอ่าอันนี้ก็เป็น รายละเอียดนะครับ เอกสารที่ต้องสมัครนะครับ ท่านจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็แบบคำขอสมัครเป็นผู้ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ วงเล็บสปส หนึ่งขีดสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ กรณีไม่สามารถลงลายมือชื่อได้ ให้ใช้การประทับลายนิ้วมือและต้องมีผู้รับรองนะครับ รายชื่อ สอง คนเลยนะครับ ช่องทางการสมัครนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครได้ที่ สำนักงานประกันสังคมนะครับ ทั่วประเทศเลย นะครับ ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะฮะหรือเครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศนะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือท่านสามารถไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วก็แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมอ่ะนี่ก็ขอบคุณที่มาจากประกันสังคมด้วยยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของสามทางเลือกสิทธิประโยชน์ครบนะทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามนะครับในเรื่องของการส่งความห่วงใยให้คนที่คุณเลิฟนะครับเทศกาลวันวาเลนไทน์ก็อินเทรนกันสำหรับประกันสังคมนะครับมาตราสี่สิบอาชีพอิสระนะครับก็มีคนดูแลได้อ่ะอันนี้ก็ถ้าเราห่วงใย นะครับนอกจากดอกไม้ท่านก็สามารถที่จะซื้อสิ่งเหล่านี้คุ้มครองหรือว่าดูแลเขานะครับก็เป็นสิ่งที่ดูแลกันยาวๆเลยไม่ใช่แค่สิบสี่กุมภาเท่านั้นนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ส่งความรักอีกหนึ่งความห่วงใยที่ดูแลกันยาวๆคุ้มครองกันยาวๆด้วยนะครับกับสิทธิประโยชน์นะครับสามทางเลือกของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์ก็จะนำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ